โอ้ โอ้ หลายดอกด้วยนี่ เบิ่ง
โอ้ยพี่พี่โอ้ว่าแม่
โอ้ยงามแท้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พบพอกับเฮานะคะในช่องสาวภูไท Channel ค่ะ วันนี้สาวภูไทก็พาขึ้นมาไต่เห็ดคือเก่าค่ะ มาหาเห็ดรวมเห็ดเผลือนำเนาะเพราะว่าเห็ดระโงกนี่เริ่มเยาวายละกลับมาลุ้นนำสาวภูไทว่าสาวภูไทได้เห็ดเผลือเนาะ ไป
มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง ขี่รถขึ้นมานี่ พ่อ นึกว่าเพิ่น
นึกว่า สาวภูไทเพิ่นว่าเห็ดตะไคร้ เพราะมันเคยเป็นเห็ดตะไคร้อยู่นี่
บ่ได้แท้ไปเป็นเห็ดระโงกพี่น้อง นึกว่าเพิ่นวายไปแล้ว มันสิออกบ่พร้อมกันเด้
แม่นแต่
บางหมู่ก็ออกนำหลังบางหมู่เพิ่นก็ออกก่อน
อันนี้เป็นสุดหัวของสุดหัว สุดปิดท้าย
สุดท้ายแล้วจ้ะ
โอ้
นี่ได้ประมาณหกไข่
งามขนาดเลย
เห็ดตะไคร้ก็มีได้นี่หน่อน้อยๆอยู่นี่ ขาวๆนี่ ฮะ
ไปหาใบตองอีกละ
นี่ครับ
ไป ไปต่อเฮา
ครับ
นี่มาวัวจ้ะ พี่ดอกนี่ ที่คุณเป็นเห็ดตะไคร่ถูกเห็นบ่
อืม
ขาวๆ ตะไคร่เขียวเลยนี่
ผู้ขายาวเลยเนาะ
ที่เพิ่งโคนดอกหนึ่ง สองดอกเลย
ใบไม้ปกเลย อืม บานเข่งเลยกำลังงาม สงสัยแนวเพิ่นนำบ่เห็น
ดอกน้อยมันมั้งเนี่ย
ได้ให้โง่ผม
ให้ละโงกดอกหนึ่ง
โอ้ ตาเหลียวปะ
ฮะกระโดดกระโดด
มีละโงก สามดอก
เฮ้ยฉันยังลงไปตรงที่ก่อนนะ
อืมอืม อยู่วาง ดอกจุ่มก็มีได้อ อีกดอกนึงอยู่เลย
เดี๋ยวดอกนึงอ่ะ
ใช่
ต้นมะตองเนาะ
โอ้ย ยังเหลืออยู่ ออกยาวขนาด
เป็นอาทิตย์เนาะรอบนี้
พอได้เล่มไปเรื่อยๆอยู่ ที่เพื่อ
เห็ดละโงก
มันใครใหญ่เถอะ
นึกว่าละมดเนาะ ก็ยังเป็นอยู่
มอไป โอ้ หลายดอกด้วยนี่ เบิ่ง โอ้น้องว่าสิบ่เกิดว่านี่ ชอบตลอด ดอกน้อยก็มีเสย
คักเลย ได้เป็นหมู่เนาะ ฟาดงามแท้ เอาเอาไหม
เห็ดระโงก นั่งอยู่ดอก
ไปบ้าน
สองดอกได้
สาม
โอ้
หนึ่ง
มาเบิ่งทางนี้
อ่าดอกมัน
ขาก็ใหญ่เด้
เนาะ
พี่ฟังพี่ดอกตูม สองดอกงามงาม
โอ้ยโอ้ยว่าแม่
สมพอท้องนายวันนั้นจึงได้เต็มกันยัง
เต็มคู่ เต็มคู่เบอร์สิบบาทนะ
อืม
โอ้โห
เลยปกปิกปกปิก
คนลิ้น อีล่ะ
อืม อืมเห็ดนี่หมูเห็ดอันนี้ขึ้นมา
มีสีสัน
มันสีหนาๆขึ้นมาเลย
<laughs>
โอ้หลายดอกสามดอก อืม โอ้ยงามแท้
อยู่ในอัน เขาเรียกว่า ที่ได้ก่อน
นี่ วางนี่เลย
นั่นเห็นไหม
นี่
โอ้ขานะ
เห็นอะไร เห็ดทานนั่น กำลังพอดีนะ
ขาน้อย
อ้าวมานอยู่
ลูกตาเขาดอกนะไข่ อืม
โอ้ งามเถอะ นี่เห็นดอกนี่ เด่น เด็กก็งาม อืม
ตะไคร้เขียว อันนี้ตะไคร้หอม
ไข่ขาว
ตะไคร้โพน แต่ที่ยังพูดตะไคร้เขียว ฝั่งคุณก็มีสองดอก
เป็นแต่ตะไคร้เขียวเนาะมื้อนี้เนาะ
อืม
ตะไคร้ขาวนะเพิ่นนั่นเอาเบิดแล้ว
<laughs> จักเรามาแต่จักถุงบุ
อืม
เรามาแต่เช้าขนาด
มาฮอดตีที่ตี ตีสองเกือบตีสามเพิ่นเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ย
เต็มคู่สองคู่
เต็มคุมื้อ
เฮาว่า
เอาไปได้กับสาวผู้ไทยปัญหากันมา
เฮาก็ว่าเฮามาแต่เช้าอยู่
ข่าวผัดเมื่อแล้ว
เขาพันเมือง
ไข่หอม งามขนาด อืม
เห็ดดินด้วยอันนี้
เห็นบ่
อืม
อืม แม่อยู่เนาะ มาเบิ่งดอกงามแท้ อือ โอ้งามแท้ อือ เบิ่ง จักดอกวะ
สามโอ้ขึ้นไปก่อน
โอ้
เพิ่นมาขึ้นมาสิ เฮ็ดขึ้นไปสิ นี่ อันนี้ได้เห็ดเพิงผมเลย
อืม นี่เพิ่งตองอยู่นำพร้อม
นี่
อืมสมพรนายเพิ่นจังได้เต็มภูดอกเนาะ มาแล้วก็ได้
<laughs> มื้ออื่นมาแต่เช้าแต่เงินเลย
เหนือฟ้ายังมีฟ้า
ยังฟ้ายังมีฟ้า
เนี่ยสาวผู้ไทยก็ยังมีนายเพิ่นนั่น จักเฮ็ดพุ่นเหรอ เบิ่งพี่น้องยากขนาดเบิ่งมือ เบิ่งขามัน เฮ็ดยาก แต่เป็นเห็ดพี่เบื่อ <laughs> ยากอีหลี ดอกมันมาส่องฝ่ามือพุ่นล่ะ
ที่เราสอง
อันนี้ซัดไปนี่
ฮะ
นี่ดอกเพิ่นอยู่ใต้นี่
โอ้ ดอกนี้นะเห็นอยู่แล้วเนาะ
อืม
โอ้ยว่ามันเหมิดไม่แม่นเนาะอันเนาะ
ออกหลาก็มี สุดออกหลาก็ได้นะ มันมีสุดออกก่อนสุดออกหลาเด้ โอ้ ที่เครื่องเพิ่น
ผึ้งหวาน
ของแซ่บเลยนี่
นี่ดิ
โอ้
มามันต้องมีอีกแล้วไหม
แซ่บได้มันเป็นคือเห็ดเห็ดตับเต่านี่เนาะ ที่ตอนยำนะแต่กินมันจะบ่คือนั่น
แม่มันจะไม่ค่อยมีกินเลย
อืม เห็ดผงหวานบ่
อืม
โอ้ป่านนี้เป็นเห็ดผงหวาน แนวแซ่บอยู่แล้ว ถ้าบ่ซ้ำเห็ดเผิ้งเขาแล้ววะเนาะ
อืมให้เพิ่มข้าวมาแต่ยำอันนี้กว่า
กะกะ นี่
แล้วก็ผลิตข้างล่างใส่อันนี้
พี่
โอ้ตุปูอยู่อันนี้
มีคนตีกันในบุนะ
พืชบะตองกระลุดเด้อันนี้ โอ้ จะแสบแท้
โอ้
คนพบผลใหม่
อืมมันเอาอยู่เด้
เอาอยู่บ่
แม่น มันเหลืออยู่ดอกหนึ่งป่านี่ ย่างมาไกลเติบ เนาะ เอาเลย
เสียงคนแหลกเลย
อืม งามขนาด นี่เห็ดระโงกก็ยังเหลืออยู่ประมาณนี้แหละพี่น้อง
ประมาณโลเนาะ
เห็ดไข่นี่ ไข่เขียวทองหลายมื้อนี้นะ ออกเป็น
ไปไม่ทันค่ะเจ้า
อันนี้ก็เห็ดสมปิ บ่ได้เล็ม
ไข่เขียว
โอ้ยน้ำฝนก็ได้เนาะ น้ำฝนก็มี
ที่เราเห็นนางฝน
อีหลี
เห็นนางงู
บ่ นั่นน่ะ เอ้า
ฝากวันนี้นะเลยก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อสาวภูไทนำค่ะ ช่วงนี้ก็เฮ็ดออนเลยๆถ้าไปทันเพิ่นก็ได้คลิปเพิ่นเบิ่งถ้าไปไม่ทันก็ <laughs> น้องฟ้าก็ยังมีฟ้า
แม่น เหนือฟ้ายังมีฟ้าพี่น้อง
ไปเลิกปานใด
ยังมีคนไปเด้อกลัว
แม่น
อืม
ไปเฮา
ไป หากินข้าวก่อนพี่น้องมื้อนี้ ไปครับ สวัสดีครับ